โดนเย็ดอยู่ไอ้ดอก
โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
อุ้ยแรงมาก
Conwip Channel นะครับผมอยู่กับเกม PUBG Mobile อยู่กับเพื่อนอีกสามคนนะครับที่ไม่รู้ใคร โอเคก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะจ๊ะ ไป let's go ฮัลโหลครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย ชื่ออะไรบ้างครับ เบอร์สาม เบอร์หนึ่ง เบอร์สี่ครับ
อืม
Enemies ahead!
กูใส่แม่งกูป้ามันรถเลย
พากินไก่หน่อยนะครับ เปิดไมค์คุยกับผมได้นะครับ ผมไม่กัดผมฉีดยาแล้ว
มีตี้ลงไหมเนี่ย
ไม่มีครับ มีบอทตัวหนึ่งที่ผมเพิ่งยิงดาวไป
อ๋อ ที่ไหนเนี่ย ผมคาดหวังว่าจะมีตี้เลย เวิร์ดใครอะ
เพื่อนปะครับ เพื่อนปะครับ
เฮ้ย
มีคนมีคน
มีคนมีคนลงนี่
กี่คนครับ กี่คน อยู่ตรงไหนครับเบอร์สาม คนอยู่ตรงไหนครับ
ชุบหน่อยเวอร์หนึ่ง
คนอยู่แถวนั้นปะครับ ได้ไหมครับ ได้ไหม ให้ช่วยหรือเปล่า
ลงมาชุบเลย เร็ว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 
อยู่ตรงไหนครับ มาร์คให้หน่อย
ไม่ mark
ได้ไหมเอ่ย
ก็ถามไม่ mark เลย
เข้าหัวครับ เจ็บ เจ็บ เจ็บหนักมาก ระวังนะครับด้านหน้า สวยครับ สวย มีเพื่อนมันเบ้าครับ มีเพื่อนมันเบ้า ใครมีกระสุนดำบ้างครับ ขอกระสุนดำหน่อยได้ไหม
I got supplies.
สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปเอา เอ้ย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 เจอ เห็นคนวิ่งอยู่ไกลๆ
Marked a location.
วิ่งอยู่ในหมู่บ้านนั้นน่ะ เจอคนครับ ตรงที่ผมมาร์กอะ เห็นมันวิ่งเข้าหมู่บ้านอยู่นะ ไปกันไหม ไปไหมครับ ไปไหม
Excellent work.
เบอร์หนึ่งไปกับผมเปล่า ใครไปกับผมบ้าง เดี๋ยวผมมารับอีกสองคนนะครับ ถ้ามีรถก็ขี่ตามมาเลยนะครับ
Let's go.
นี่ครับ เนินนี้เล่นได้อยู่ เนินนี้เล่นได้อยู่
Enemies ahead.
ตรงโน้นเหรอครับ ตึกไหนครับสักครู่
Form up on me.
กำลังไปครับ กำลังไป มีบักกี้จอดอยู่ทางขวาผมนะครับ ตรงหน้าสครูเลย สวยครับ สวยครับ เบอร์หนึ่ง มีกี่ตัวครับ มาแค่หน่อย อยู่ในไหนครับ มาแค่หน่อยได้ไหม อยู่ในสครูหรือจิ๊กซอว์ครับ โอเคอยู่ในจิ๊กซอว์สินะ มีตัว มีสองตัวอยู่หลังกำแพงครับ ดาวหนึ่งครับ ดาวหนึ่ง มันอยู่หลังห้องน้ำครับ เสร็จอีกหนึ่งครับ เสร็จอีกหนึ่ง มีตัวหนึ่งขับรถหนีไปนะ
Marked a location.
มันอยู่ในวงเหรอครับ หรือว่าอยู่นอกวง
I need consumables.
ตรงผมมี First Aid อยู่สองอัน เอาไหมครับ ข้างหน้ามีคนครับ ข้างหน้ามีคน
Watch out!
มีรถจอดสองคันครับทุกคน มีคนด้วยครับบนบ้าน อยู่บนหลังคาครับบนหลังคา สวยครับ
เอ้ยไม่
ขอโทษนะครับ ขอ ขอคิวหน่อยแล้วกันนะครับ มีตัวไกลเหรอครับ ตรงนี้มีคูณหกกับคูณแปดเอาไหมครับ ผมขอคูณแปดนะ มีคูณหกอยู่ในศพนี้ครับ เอาไหม กะร้อยนัด มี airdrop อยู่ทางซ้ายนะครับ
โอเค
ข้างหลังครับ ข้างหลังมี
นะ
Marked a location.
เบอร์สามระวังนะครับ ผมเจาะยางรถมันให้อยู่นะ
เดี๋ยวเล่นเกมนะ อืม
ตัวหลังครับ ตัวหลัง
เดี๋ยว
มีโอกาสเล่นบริไปหลังโรงเรียนเอีย
สวยครับ
Marked a location. Help! Marked a location.
ชุบเบอร์หนึ่งคนหนึ่งครับ อยู่ตรงไหนครับ แล้ว
Marked a location.
ขี่รถไปแล้วครับทุกคน มันหลบหลังสโมกแล้วครับ เอาลูกซองร้อยเมตร ยิงมัน เราอยู่ในวงพอดีครับ ไม่ต้องขยับเลย เจ้าไหมครับ เจ้าไหม
Marked a location.
มันขี่ออกขวาไปแล้วครับ สองคันด้วย
Marked a location.
มีคันหนึ่งขี่มาหาเราครับ เข้าบ้านหลังครับ เข้าบ้านหลัง จอดแล้วครับ จอดแล้ว
Marked a location.
น่าจะสองตัว สี่ครับ สี่ตัว สี่ตัว
Marked a location.
อาจจะเป็นเพื่อนของไอตัวข้างหน้าเราก็ได้นะครับ เบอร์สามระวังครับ อุ้ย ยิงครับ ยิงยิงยิง ดาวแล้ว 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 ชุบได้ครับ ชุบได้ ชุบได้อยู่ เบอร์สี่ครับ เบอร์สี่ชุบหน่อย ชุบเลย ชุบเลย ชุบทีละคนนะ มีสโมกซ้ายขึ้นครับ สโมกซ้ายขึ้น
Marked a location. Marked a location.
ระวังนะครับเบอร์สาม
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
ด่านฟ้าครับด่านฟ้า ชาร์จได้ครับชาร์จได้ สวยครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Conwip ด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ จุ๊บจุ๊บ